อันนี้ครูเอ็มนะครับผมครูเอ็มครับสวัสดีครับผมวันนี้เป็นจังไดแน่เนาะครับสถานการณ์
สวัสดีค่ะ ก็ซ้อมใกล้จะจบเพลงแล้วนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาเจอกันนะคะที่ทุ่งศรีเมืองอะไรนะคะ
ปีนี้เป็นจังไดแน่ปีนี้ ปีนี้ยิ่งใหญ่บ่ปีนี้
ยิ่งใหญ่มากค่ะสมกับที่ไม่ได้รำมาสองปีต้องยิ่งใหญ่เท่านั้นค่ะ
นะครับ เออเก็บกดเก็บกดนะครับผมโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ
เจอกันนะคะ
คุณเต้ยครับวันนี้เฮาซ้อมนะครับวันนี้มาให้การสัมภาษณ์การซ้อมเป็นจังไดแน่ครับผม
สวัสดีค่ะ อ่า อ่าปีนี้อาริอ่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนค่ะถ้าฝากติดตามเขาในเด้อค่ะ
อลัง อลังการนะครับผมเพราะว่านี่คุณเตยคนศรีสะเกษนะครับผม
อลังการงานสร้าง
เปิดแมสหน่อยค่ะเปิดแมสหน่อย
นะครับผม ไม่คุณเตยนะครับผม ปีคุณเตยเพิ่งมาปีแรกเนาะมาฝากผลงานนะครับน้อง
ถึงมาปีแรกค่ะ ฝากผลงานค่ะเจอกันวันที่สิบสี่นี้ด้วยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
น้องเอ๋ยค่ะ
น้องเอ๋ยวันนี้ซ้อมเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยมากค่ะ แต่ก็ ทุ่มเทค่ะ เพราะว่าเป็น ไม่ได้ไม่ได้รำมาหลายปีแล้วค่ะ
สองปี
สองปีค่ะคิดถึงมากเลยค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคครับโอเคครับ
มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โรงเรียนเบญจมา มหาราชของเมืองอุบล ขอขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ลูกหลานมาแสดง ที่น้องเอ๋ยลูกหลานอนุรักษ์สืบเพลงขอฝากเสียงลำเสียงแคนทั่วดินแดนและอีสาน
วาระนี้เป็นพิธีมงคลชาวประชาเมืองอุบลได้แห่โฮมเทียนพรรษา แซ่ซองได้มวนซื่นทั่วนาสลองบุญปีดาเพิ่นอุลาได้พาซื่น คืนคืนละดังมาละวอนแววตุ้มตื่นเป็นแถวแนวน้ำลำขบวนพินแคนละเล่นแต่ดังมวนมีผู้
สวัสดีค่ะ
ชวนกันมา
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไฟฟ้าค่ะ
อยู่มไหนคะ
อยู่ม ห้าแล้วค่ะ
แห่เทียนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปีนี้ก็คือเต็มที่ที่สุดเลยนะคะ อย่าลืมมาเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ